ก็สวัสดีครับ วันที่สิบ กุมภานะครับ วันนี้ผมก็จะมาเอาผึ้งนะครับ อยู่บนต้นไทรนะครับผมไปดูรังกันครับ ครับก็จะเป็นต้นไทรนะครับ ครับรังผึ้งครับ สูงอยู่ครับรังนี่ อยู่บนต้นไทรนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอชมกันด้านบนครับ ตอกถ้อยขึ้นครับต้นนี้ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ครับ จะไปดูกันครับ นี่ครับรังก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับ สูงมากครับ กลัวเลย กลัวมากครับ ตอนนี้ผมกลัวมากนะครับ ก็จะรีบเอาแล้วก็ลงเลยนะครับ โอเคครับผม ผลงานก็จะประมาณนี้นะครับ เละครับ โยนลงมานะครับ เพราะว่าผมไม่มีเชือกเอาไปนะครับ ว่าจะเอาใส่ย่ามลงก็เสียวครับ แค่ตัวผมเองก็เสียวนะครับ ถ้ามีรังผึ้งมาถ่วงอีกก็นะโอ้โหไม่อยากจะคิดสภาพเลยครับ ก็เลยตัดสินใจโยนลงครับ หัวน้ำก็ เล็กนิดเดียวครับ น้ำไม่ปิดตานะครับรังนี้ ก็เป็นรังนี้นะครับที่เคยเอาแล้วสูงที่สุดนะครับ น่าเสียดายครับ โยนลงมาครับ เละหมดเลยครับ ก็ผลสรุป โดนไปสามแม่ครับผม ตรงนิ้วแม่หนึ่งแล้วก็ ตรงตีนแม่หนึ่ง อีกแม่สุดท้ายบินลงมาตอดตอนผมลงมาได้ครึ่งต้นนะครับ มาตอดตรง หัวศอกนะครับ ตรงศอกนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ